เอาเอาอูอาอไปยิงยังนี่ฮะป้งปองยิงไอป้ปามเลยบอตามยิงเกิดปามเลยเอ๋อไปโรงเรียนละมึงลาไปบ่ไปเรียนฮะไปไปโรงเรียนปะไปบ่ฮะบัวครับบัวพ่อเนี่ยน่ะมุคืนนี้ละมือ,อยังเกาะ เอลทีวะมีเด็น้องเหตุให้ไรเอลที่อะไรสวัสดีค่ะไปโรงเรียนแล้วโรงเรียนมึงลาไปโบไปโบโบครับบอกกันด้วยโอครับไงก่อนครับไงครับอือไงก่อน เือลายใหญ่ยังกบายมื้อลายยังอยู่หน้าแม่อยู่บาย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 แล้วบายจุ๊บๆผู้พ่อเอาห่ากะตื่นนอนใหม่โรงเรียนละน้องดีเอ๋บรรยากาศตอนเช้าน้องปิ่นกะสิหาเมนูเมนูกินข้าวเช้าบรรยากาศหน้าบ้านตอนเช้า เก็บขยะไวปมือวานนี้ยังพันได้เอาไปใส่ถุงยางดำเนาะปินีนหเอินไม่กันนะปิีนแม่ปินปีนเอ้าสิมาเญป้นปินปีนอย่างไหนบ่แมน่นเชี่ยวกันเลยเอวไปเลี้ยนหลมึงแรงมาไล่าจังเล่นเอวเดอ้อครับพ่วมันตัวรับพ่วเก่งมากบ่เอือครับพบ่วงวันนี้เด,อด้อ ไม่นม่ไปเล่นไหมบอกลายังเล่นไหมยังเล่นเลยเด้อลาจะไปไก่เด้อกางเกงใส่กางเกงที่เหี่ยวเมียนบ้ใส่กางเกงให้เหี่ยวบ้เสื้อผ้าใส่นังกันได้เด้อเอามาไว้ให้เมย์ไหมมาครับไปก่อนนะ มาครับไปก่อนนะมาไว้ให้แม่เจอบนะ์น่อมาโหเบสคู่อันคู่แนวโอ้โปืนกับปืนสู้ชีวิตขนาดคนนะบิ้งดูเดะเดะเดะเล็ดจูเล้วบักลงเห็ดแม่เมื่อวานนี่วัวนะเป้าหอมเป้าให้แม่โอ้นน่ะโอ้น่ะ มาลายังเห็ดเด้อวันนี้เด้อจะไปไกลเด้อครับผมครับผมเก่งมากมึงปืนพูดนะโอ้สิได้ไปดาวให้ไหมล่ะปืนนี่มาคักปืนนี่เห็นนกบ่ได้เลยนกมานี่ปืนปืนปืนบอกยิงกันไดหฮันมาบพิ่กระหน่ำยิงให้ป้ากับลุงบากันอ่ะยิ่งน่าเหตุไม่ก็ได้ ไปแล้วบ่บรรยากาศดีแหงมีน้องตอนเศร้าอ่อู่คงน้องนาของเราพัางแล้วห้เห็ดพังพังแล้วตาวนินหาตะขึ้นวิทบรรยากาศหน้าบ้านโขกงน้องนาเอที่วายเอที่จะเย,ยกขี้หมาเด้หนีเด้อนี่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 น ขี้หมานี่นี่เบิ่งแม่เบิ่งอยู่ที่ทาวแม่นี่เห็นบ่อันนี้มาไกลเด้อสิเหยียบขี้หมาเดี๋ยวมาเบิ่งเมนูเาของเฮากส็สได้ปลาทูในปลาทูพี่น้องในปลาทูปิ้งปลาทูแล้วก็ปิ้งเห็ด เปืองพอดีแจงจิ๊นเน่เราเมื่อคืนอันนี้เห็เหือเปลืองอ่าไอ้ชายทางสีวิไลเพิ่นเอามาฝากอีหยังลูกปลาปลาบอกลูกโอ้ยยังเรียนได้ภาษามือมาขักนี่ปลาอู้ปลามีอมีอีหยังมีอีหยังคือบ่มีฮะ หาหยังไมาละหาหยังเมือ่อผมยังบอกว่าลันตัดผมจะเหื่อเยอะพอนี้บางกันเนาะใช่ป่นี้พาไปเนาะเฮ้ยยังไงตัดผมไหมชิโจ้งไว้อยังไส่โจ้งไว้มัดผมบ่มจงวะโจ้งไว้มัดสิบ่วเป็นกระเทยบ่ะสั้นอยังไงอย่าง สีมัดอมบอกมัดแม่มาได้ล่าสุดยักมัดผมแล้วหายงายเามาเบิ้งด้วยจุดแพงปะแพงใครแพงไผ่แพงแม่ปิ้นครับผม มัดผมบ่เบิ้องเลยมัดให้ย,ยืนเงยขึ้นกว่นี้แล้วสีมัดผมจุกนี่จุกจีโ้โอ้มัดผมจุกนี่ชั้นป,ปิดกรนเ,เลยจะบอกฮะมันผูดยิงสีมัดไเลยังี่ย <laughs> มัดผมจุกนี่เห็นนะนี่ ใส่มาทูลจุกให้ป้ากำลุงบ้างเถอะมาทูลจุกคข้าพักกำลุงแหงเลยช่งคนเลยดี๋ยวแม่ไปปิ้งเห็ดกันเนอะอ้ยเยาบขี้แอะแล้วบนอสเยาบขี้แอะอาใส่เก็บใส่เจีบยเจบเยาะขี้แอะแล้แม่ไปปิ้งเห็ดปิ้งป่ากันนะเนอะอาทิตย์ถ้ากินปิ้งปา่าเนนะอะเน่าฮึมเ<ำ>ขี้แอะแล้วอ่านะ เดี๋ยว,วเรามาเห็ดเมนูตอนเศร้าปิ้งปลาทูปิ้งปลาทูปิ้งเห็ดปลาทูปิ้งปลาทูโอ้โหเบาได้สามคำแล้วปิ้งปลาทูเริ่มเบาเป็นเริ่มเริ่มตอนนี้เริ่มเบาได้เงาแล้วสองปีแต่ว่านานเบาอยู่ ที่แอวนี่ปีกั้วนี่เบาจ้อยๆแล้วคันว่าไปทางใดน,นี่แต่ขึ้นรถดดขึ้นรถจนมาฮอดกักเรือเปล่าน,นเบาเกียงเอ้ยคนรถโ,โอ้รอรถบ่มันพังแล้วใส่มึงดูงหันหน้ามาให้ปักลง้มมึงเนาะหันมาำบ้างดูโอ้มัดผมจุกกระอย่าดึงมันแม่มัดผมจุกบ่ แม่ยังกอเมื่อกี้นห่เอิ no ้นไม่กันนะแม่ยังกาแม่แม่ยังเอิ้เอม่แม่ยังแม่แม่จ๋าเหีนยฮได้เงินสิไปใสไปยังไมสิไปเดดงวนี้ีมมัน ยัดสิตุ้มสิไปใช้โอ้ยผู้เฒ่าล้อผู้เฒ่าหวานล่ะนี่มาดผมสิเป็นผู้เฒ่าหวานล่ะนหนิมันบ่ได้เงินละแม่จ๋ารถแม่จ๋ารถเพื่ด้เอิรนอันเคยได้ยินเอ้ยฮองแม่เป็นกระเป๋านำเวลาไปใจซื้อของจังสิยืนเงินให้เพื่อนจ้า อย่าพูดดิด้ยิงเห่าเบาคนกับเบาด้วยนะนบ่เด็กน้อยกำลังอยากเบาเอาลูกขึ้นไปนั่งขี้แอ๋นี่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 ลูกขึ้นลูกขึ้นลูกขึ้นขี่แอ๋ละขี้แอ๋ละแอ๋บ่แอกแอ๋จับไว้หนูจะไปชื้ออะไร โอ้นั่งฮัมโอเคนังทาเด้อแม่ปิ้นเห็ดแนวกินแล้วแม่ปิ้นพาไปเด้ออือยังไหนเบาไหมครับครับเก่งมากตอนนี้เราก็จี้กระเทียมจี้มะเพ็ดแล้วก็หัวหอมจี้มันหอมหอมปลาทูเฮายังไม่ได้เอาขึ้นเลยกับปิ้งเห็ดพร้อมนี่ โอ้ตกไฟซ้ำย,ย่ดอกโอ้พราะยังสิกวนเงินบ่กวนเงินในแมปินบ่อโอ้กวนเงินในแมปินปิ้งไปได้รึ่งนึงงละหมวอหอมกระเทียม หิดเฟืองเอิ้นว่าคือกันบางคนเอิ้นหิดฟางว่พี่เนาะหิดกับกระเทียมมกเผ็ดเหัวหอมข้าสุกเรียบร้อยแล้วตอในเหลือเหลือปลาปลาทู อ่ะน้องป,ปิ้งหอมใส่พร้อมปิ้งหอมใส่หล้กก็ตําใส่เกี๊ยวปลาทูกับเห็ดปิ้งปลาทูไปพร้อมปิ้งหอมพร้อมแล้วเขาก็จะไปเก็บผักมาลวกบันนี้เก็บผักยูโกน้องนาเอามาลวกมีผักเยอะแยงแน่ตอนนี้ยังพอนั่ลงสวนเลยพี่น้อง คันซีลงสวนพัดซีไปยู่ลาวยังสิห้าน้องที่เอาปิดเทอมห้าได้ไปยู่ลาวย่านบบมีคนหดนม้มโบมีคนเบิ้งให้ก็เ,เลยยังไม่ได้ลงสวนเลยปิ้งเหลยบรอยแล้วเดี๋ยวเอกากระซิมาแกะมาแกะมาต้มเอากลางมันออกก็ามาซุปบบนี้มาเบิ่งหน้าตาิเปินเท่าไรซุปเฮ็ดแซ่บเทเดอพี่น้องสิซุปเฮ็ดเฟืองใส่ปลาทูนี่ เมนูเศร้าของเฮาอันนี้จะเป็นพักยิ้วโคกน้องนาเฮาพี่น้องพักยิ้วโคกน้องนาพักนิกอันนี้พักขาเจ้าเอิ้นงพักอย่างพักตุ่มเหรอเมนบ้พี่น้องนี่แล้วก็มีดอกแคร์กะทิยิ้วโคกน้องนาโคกนาโคกนาโคกนาบ่กล้างหน้าบอกดอกแคร์กะทิน้อง <า>พี่น้องคอมเมนต์มาเพิ่งหูว่ามันกินได้ว่าฉัน,นกินได้เด้อพี่น้องนังปิ้นเอามากินหลายเถื่อแล้วโเบิอาเด็กน้องกินได้แซ่บหวานกินกับปุ่นกับเจียวนี่หน้าตาสุกเห็ดเฟืองใส่ปลาทูปลาทูย่ายังหลกปล<ะ>าปลาอย่างก็ปลา ปาทูครับผมู้ปเทีเดีดในผมใหยังไงวะนี่ป้ปเอนปากระปุกินเขาไหมนะเอานปลากระปุกินเขาปลากระปุงเบิ้งเด็ดปลากระปุกเลยเ็ปลากระลุงนะปลาลุงเขา ป้าเขาครับป้าป้าลุงลุงกินกินข้าวครับผมแทงยูไหมแทงยูแทงยู you, Thank you. Thank you. มากินขา้าวเสาน้องกันพีน่น้องข้าวเสาเมนูซุปเห็ดเฟืองใส่ปลาดู ชอบป๊อปเพิ่งรู้ว่ามันกินได้พี่น้องวะคอมเมนต์มาคิบก่อนเราแค่กันหิอร้งห่มไหมร้องร้องห่มลุกทั้งพอซ้ำกันยน่ปหูกงาม ब, บอดลูกสวยงามเนี่ยกินได้ด้วยพี่น้องเบ,บืบ่อกินเาเอามากินอะไเถือแล้วเนาะเ้อาห่มแล้บบบแตัวเบียดตดผมไหม สวนครับอีหยังก็่าปปักไหมกันนะากแดดอใหญ่ไปปใหญ่มีมีคุณแม่ทานึงพัมาหาอยู่สวนนอนโอ้ยลวงเอ้จะตากแดดดูแลจงังเด้ตากแดดเลผมก็ใช้ผมก็บ่ใส่เสื้อนยาวเลยผมเห็นอย่าส่งขาสตันเสื้อนสันเลยตากแดดก็แดดหมวกก็ว่าสท่ไหม ทำแนี้ยำเห็ดเวียกคันมาไปเห็ดเบียกคือเห็ดเวียกเลยพี่เนะเสือ้อผ้าแขนยาวกางเกงเสื้อแขนยาวนี่โบได้ไปยิบเลยคันมาเห็ดคือเห็ดต้องเยเห็ดแล้วรลังเห็ดก็ล่างต่างก็ล่าง,งแปลงไป อยู paid, yeah. ่แบเนี่ยอายุสบายได้นงานในสั้นมีหมองอยู่หมองเศร้าครับหยัดที่พี่น้องพ่อแม่มากเลยเอาไ่เถามากเห็น้ำต้นหมอกต้นใหม่น้ำสวนแบ่งเศษครับลูกนนังไหมยับมาหิปากับลุมบวชเห็นก่อนดือออันยูอันดูครับบอม ไปบอตัดผมเงี้ยเมฆสวนหองมาเลยเมฆคืสอสวนพักนี่สวนเอาไบเลยนี่อดอกแคกะดิแคกอกะิกินได้แล้วมนะั<ช>ป้ปลูกง่ายว่ากินได้ นะครับเป็นไม้ประดับอะไรกคนโมไปูกเป็นไม้ประดับอ่ะรีวิวรีวิวให้ป้ากระลุงฟังมื่อไหร่เราห้ป้ากระลุงฟังแล้วอันนี้อย่างนี้เล่นอันนี้อย่างบ้าบอแมนอย่างนี้มากบอแมนมากบอแมนมากอย่างนี้ชักชักดอกแค่เอ ดอกแคดอกแคโอเคดอกแคแขงยูมันมดอกไม้เ hmm. ป mm ็นดอกไม่ป่ะสิดอกไม่เนี่ยหมากไอ้ที่กินกับยังกินปลากินปลากินปลาป่ะกินปลาแขงยูแขงยูรึเปล่าแขงยูแขงยูหันหน้าไปป่ะกับลุงแขงยูแขงยู แผงอยู่ครับผมฝากช่องปัญญาฝากช่องอ่ะเหรหฮันไปเบุ๊งป้ากลองมยาลืมกดติดตามด้วยนะครับผมน้องยับมาผีป้ากับลุงบบเห็นมาพี่ยับมาผียับมาป้ากับลุงบบเห็นก่อนเด้ ยังสบายดีเลยไหมยังพี่อ้าวอกรบมนึงโดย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 อาอีกรอบนึงยาลมกดเบิปากระดุมเบิกปากรดติดตามช่องแม่ป่นด้วยนะครับผม สวัสดีคร ah, ับต้องเคยเล่าเคยเล่าไหมไปเลยช่องเคยเล่าเคยเล่าเคยเล่าเคยลาโดยโดยคอยพกันไม่คลิปหน้าสวัสดีสวัสดีครับยังบายบายด้วยบายบายแองจูแองจู